สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจุนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะใบเตยก็จะมาทำในส่วนของ Random นะคะ เป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆนะคะ กับ Random ในหัวข้อนี้นะคะ อะไรที่คุณควรรู้ตอนนี้นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะใครที่เลื่อนมาเจอด้วยความบังเอิญพอดีนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใบเตยด้วยนะ ส่วนใครที่กดติดตามอยู่แล้วเป็นกำลังใจให้ใบเตยอยู่แล้วใบเตยขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุน Super Thanks นะคะ การคอมเมนต์การแชร์นะคะ ทุกๆการสนับสนุนส่งขนมนมเนยมาให้โอ้โหขอบคุณมากจริง ๆนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ จองคิวได้กับแอดมินนะคะ ค่าครูไม่จำกัดตามกำลังทรัพย์เลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะ ทั้งคิวโทรคิวพิมพ์นะ ใครสนใจแอดไลน์สอบถามนะคะ ทักแชทสอบถามได้ในเพจนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอโฆษณาคั่นรายการนิดนึงนะคะ สามารถกดข้ามได้ในช่วงนี้นะคะ ใครที่สนใจตะกรุดนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นตะกรุดปู่พญานาคเป็นนาคเกี้ยวนะคะ เป็นหิน amethyst howlite นะคะนะเกล็ดหิมะนะคะ สวยงามมากๆเลยโปรโมชั่น 399 นะคะ ส่งฟรี ใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเป็นพี่นินนะคะ พี่นินดำนี่นะคะ พี่นินดำเป็นท้าวเวสสุวรรณนะ โปรโมชั่น 399 มีนินดำแล้วก็เป็นรถคอร์สนะคะ ขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรค เสริมโชคลาภโภคทรัพย์เงินทองนะคะ แล้วก็เรื่องความรักได้ด้วยเพราะมีรถคอร์สนะคะ แล้วก็ปู่พญาครุฑนะคะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะคะ ใครที่เสริมอำนาจบารมีเสริมเรื่องการเงินการทองนะคะ ก็ถือว่าลงตัวนะคะ ราบรื่นลงตัวดีนะคะ สนใจก็แอดไลน์สอบถามแคปรูปสอบถามได้นะคะ ส่วนรุ่นนี้นะคะเป็นท้าวเวสสุวรรณองค์สีทองนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ ม่วงลาเวนเดอร์ สนใจก็ เข้าไปดูรูปเพิ่มเติมได้ในเพจนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะ ว่าอะไรที่เราควรรู้ตอนนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็ขอให้มีพลังงานดีๆด้วยนะคะ ขอให้พี่ๆมีพลังงานดีๆนะ มีไพ่สองสำรับนะ มาดูกันสำรับนี้นะคะ น่ารักตะมุตะมินะคะ เราใช้บ่อย เราเคยทำหัวข้อนั้นด้วยนะ Sixth Sense ของคุณแรงแค่ไหนเป็นคลิปเก่าจากปีที่แล้วนะคะ ไป search ดูได้ โอเค ไปดูเรานิดนึงนะ อะไรที่เราควรรู้ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เราควรรู้ตอนนี้คือเรื่องอะไร ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ การดูดวงเนี่ยดูส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แบบอยากให้มันเป็นจริงเนี่ยเราก็ต้องลงมือทำด้วยนะคะ10ใบ 10ใบเด้อ ดีงามดีงาม ขึ้นมาเป็น Wheel of Fortune นะ โอ้โห Chariot 3เหรียญ The Moon เห็นลัคนาราศีกรกฎราศีมีนธาตุดินเนาะ4เหรียญ แล้วก็5ถ้วย6ถ้วยสิ6ถ้วยนะคะ กล้องใบเตยเอียงๆเนาะ โอเค เอาใหม่เอาใหม่ วางใหม่นะคะ ว้าว คุณกำลังจะได้เจอเนื้อคู่แล้วค่ะ เนื้อคู่อาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นสายฝอนะคะ อยู่ไกลกันอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละอำเภอ อยู่คนละประเทศนะคะ อยู่ไกลกันนะ สิ่งที่คุณควรรู้ตอนนี้คือสัญญาณคู่แท้กำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ อุ๊ย ไม่รู้จะดีใจหรือเปล่าเนี่ย น่าจะดีใจเนาะ เป็นสัญญาณคู่แท้เห็นไหมคะ สัญญาณคู่แท้กำลังมา กำลังจะได้เจอคนที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มาอุปถัมภ์นะ เหมือนคนที่ไม่ใช่คู่แท้กำลังจะออกจากชีวิตคุณไปนะคะ คนที่เป็นคู่แท้ คนที่เป็นคู่จริงอ่ะกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะสัญญาณคู่แท้มาแล้วหนึ่ง สิ่งที่ควรรู้ตอนนี้นะคะ สัญญาณคู่แท้อาจจะเป็นคนทางไกล คนละอำเภอ คนละจังหวัด คนละประเทศนะ เข้ามาในชีวิตคุณ หรือเป็นคนที่เจอกันแล้วจะมีความรู้สึกคุ้นเคยกันแบบอธิบายไม่ถูกบอกความรู้สึกไม่ได้อะมันคุ้นเคยมันผูกพันมันอธิบายไม่ถูกเลยค่ะใบเตยความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นเลยนะคะ ส่วนสัญญาณคู่แท้มาแล้วหนึ่งนะคะ สิ่งที่คุณควรรู้ตอนนี้อีกก็คือเรื่องของการเงินนะ บางท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมามันดูตึงๆ มันดูอึมครึมจังเลยเรื่องการเงินจะดีขึ้นไหมคะ ก็ถือว่าดีขึ้นนะ3เหรียญ4เหรียญ6เหรียญแล้วขึ้นมาเป็น10เหรียญ มั่นคงขึ้นบางคนเนี่ยอาจจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะยื่นกู้กับแบงก์อะสินเชื่อผ่านนะคะ ได้บ้าน มันขึ้นมาเป็นเรื่องของสินเชื่อ หรือบางคนอาจจะได้บ้าน ได้ของชิ้นใหญ่นะคะ ได้บ้านได้ของชิ้นใหญ่ได้อะไรที่มันดีๆเข้ามา เป็นเรื่องเงินเรื่องทองก็ได้นะคะ หรือ ถ้าเราแบบ เก็บเงินไม่อยู่มือเลยก่อนหน้านั้นนะคะ เก็บเงินไม่อยู่มือเลย รู้สึกตึงเรื่องการเงินมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การเงินของคุณก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นนะคะ สภาพคล่องทางการเงินดีขึ้นนะคะ สัญญาณคู่แท้ก็มา การเงินการทองก็เริ่มดีขึ้น แล้วก็บางท่านได้เดินทาง ได้รถนะคะ ได้รถหรือได้เดินทาง ก็อาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้น หรือคุณอาจจะชีพจรลงเท้าไม่ค่อยได้อยู่กับที่ ต้องเดินไปเดินมา ต้องเดินทางตลอดเวลา เดี๋ยวก็ทำนั่นทำนี่ตลอดเวลา ก็ถือว่า เดินทางแล้วมีโชค เดินทางแล้วมีโชคนะคะ บางคนถ้ารอคอยเพื่อจัดการหรือแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์เก่าๆ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้แก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ แก้ไขปัญหาตรงนี้ให้มันดีขึ้นได้นะคะ แล้วก็ มีความมั่นคงเกิดขึ้นชัดเจนมากๆนะคะ ก็คือ10เหรียญนะ บางคนได้บ้านอ่ะ ได้ย้ายที่อยู่ใหม่ก็ได้ ซึ่งดีกว่าเดิม แล้วก็ทำบุญอ่ะให้นึกถึงเจ้าที่เจ้าทางด้วย เพราะเจ้าที่เจ้าทางที่เราอยู่อ่ะคือแรงค่อนข้างแรงพลังงานคือเห็นชัดมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ฝันแล้วสะดุ้งตื่นกลางดึกอ่ะ หรือ มีเรื่องของความกังวลใจเกิดขึ้นอ่ะ ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องกังวลใจนะคะ ตัวคุณเองอ่ะในเรื่องของ sixth sense ในเรื่องของ ลางสังหรณ์เนี่ยแม่นยำอยู่แล้วนะคะ ก็อุทิศบุญให้สัมภเวสีผีไม่มีญาตินิดนึง ถ้าถามว่าสิ่งที่คุณควรรู้ตอนนี้คืออะไรสัญญาณคู่แท้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะจะได้เห็นจะได้เจอจะมีสัญลักษณ์ตัวเลข อาจจะแบบได้ยินข้อความซ้ำๆเห็นข้อความซ้ำๆนะมันจะมีสัญญาณบางอย่างให้เราได้รู้สึกตัวว่าเฮ้ยนี่แหละใช่เลยนะคะ เข้ามานะ แล้วก็ใครที่รอคอยจะไปต่างประเทศอ่ะ มีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศได้ไปต่างแดน นะคะ แล้วก็ขึ้นมาเป็น4เหรียญ10เหรียญก็ถ้าอยากเก็บอ่ะก็จะมีเงินเก็บมากขึ้นด้วยในบางท่านนะคะ แบบโอ้โหใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายมากเลย แบบอยากจ่ายอะไรจ่ายจ่ายจ่ายใจปั้มใจป๋าเซ็นนักเลงใจโตใจใหญ่ ควักจ่ายอย่างเดียวไม่มีเก็บอะไรเงี้ยก็จะมีเงินเก็บมากยิ่งขึ้นนะคะ สบายใจขึ้นเรื่องการเงินเนาะก็ดีไม่ดีลูกหนี้เก่าเอาเงินมาคืนน่ะ นะโอ้โห ขอให้มาเถอะขอให้มาเถอะรอแล้วนะคะ ทีนี้เราไปดูต่ออีกสักหนึ่งสำรับนะคะ แต่วันนี้ไพ่ไม่ขึ้นไพ่ดาบเลยนะ ไพ่ดีมากไม่ขึ้นไพ่ดาบเลยนะคะ อยู่ในจุดที่ดีแหละ พลังงานดีนะคะ อีกสัก10ใบจาก Oracle Card The Key นะคะ The Key ขอดู The Key นิดนึงนะ อุตะ ใจเย็นลูกใจเย็น 10 ใบนะ อ้าวอย่าออกมาเกินนะ10 ใบนะคะ โอ้โห เป็นความหลากหลายอะที่ใบเตยเห็น ทางแยกทางเลือกต้องเลือกเหรอ การเซ็นสัญญาการต่อสัญญานะคะจะบังเกิดขึ้นนะบางท่านนะแบบรอการเซ็นสัญญา แบบจะได้ทำงานที่นี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์ได้ต่อสัญญาเนาะ เขาเรียกไปทำสัญญาเขาเรียกให้ไปสัมภาษณ์งานเรียกให้ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยได้รับส่วนแบ่งว้าวหมายเลข98ขึ้นมาหมายเลข63ขึ้นมาอ้อทำบุญนิดนึงนะคะใครที่เคยแท้งนะคะเคยทำแท้งเคยแบบว่ามีสภาวะที่แบบว่า เหมือนบางเรื่องเราไปรับรู้มาเรื่องการทำแท้งอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นวิบากกรรม ส่วนหนึ่งที่ต้องไปใช้ไปทำนะคะหรืออาจจะแนะนำให้คุณเหมือนแนะนำไพ่นะคะไกด์ว่าให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเด็กก็ได้เด็กยากไร้เด็กด้อยโอกาสนะคะเด็กน้อยอ่ะทำบุญกับเด็กนะคะแล้วจะมีโชคนะ มันขึ้นเป็นเลข13อ่ะมันเป็นสัญลักษณ์ ของการจบของการ transformation แล้วก็เริ่มต้นใหม่อะนะคะ พูดถึงเรื่องของการทำแท้งการที่มีปัญหาจากคำพูดหรือบางอย่างมันจะยุติลงได้ มันจะจบมันจะยุติลงหมายเลข13คือการ transformation นะ ประมาณนี้แล้วก็เหมือนตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบการงานหลากหลายนะคะทำงาน2อย่างในเวลาเดียวกันก็ถือว่าเดี๋ยวจะลงตัวอยู่นะคะก็จะลงตัวใครที่ควบงาน2อย่างในเวลาเดียวกันนะคะสุดท้ายจะลงตัวนะอย่ากังวลใจแล้วก็ความสัมพันธ์ในลักษณะของความรักที่เป็นเพศเดียวกันเพศที่3อะไรประมาณนี้เป็นลักษณะของแรงดึงดูดบางอย่างที่คุณจะดึงดูดสิ่งเหล่านี้เข้ามาก็ถือว่ามีอิสรภาพมากยิ่งขึ้นในการตัดสินใจในเรื่องของความรู้สึกส่วนเราจะต้องเลือกทางเลือกใดทางเลือกหนึ่งอ่ะเราก็จะได้คำตอบที่ดีที่สุดในชีวิตนะคะได้คำตอบที่ดีที่สุดนะถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะคะเราก็จะตัดสินใจได้เพราะมันติดกับหมายเลข85มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจมันเป็นเรื่องของการเลือกเป็นเรื่องของการเริ่มต้นนะคะก็ถือว่าทำได้ดีนะคะทุกอย่างจะชัดเจนถูกต้องตรงไปตรงมาตามหลักจริยธรรมคุณธรรมนะคะได้เซ็นสัญญาเนาะอะไรที่มันเป็นเรื่องที่มันไม่จริงมันก็จะถูกเปิดเผยออกมานะคะแล้วก็เราเองเนี่ยจะได้รับส่วนแบ่งด้วยนะคะส่วนแบ่งในที่นี้ก็อาจจะเป็นคอมมิชชั่นได้รับมรดกส่วนแบ่งต่างๆที่มันเท่าเทียมกันยุติธรรมเกิดความสามัคคีขึ้น แล้วก็เป็นลักษณะของการที่คุณจะได้เจอคู่อย่างที่ใบเตยบอกไปเป็นคู่ที่ดีเป็นคู่ที่เจอกันแล้วช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะคะแล้วก็เหมือนเราเองเนี่ยจะเริ่มแบบมี มีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะได้เติบโตในสายงานในสิ่งที่เราทำอยู่นะคะ เรียนรู้อะไรก็ทำได้เร็วอะนะคะก็คือต่อยอดพัฒนาความรู้ความสามารถที่มีได้เนาะเพราะว่ามันขึ้นมาเป็นลักษณะของการเรียนรู้นะมีผู้ใหญ่ดูแลอุปถัมภ์หรือบางคนบริวารหรือลูกจ้างหรือลูกน้องเนี่ยคอย ให้การช่วยเหลือก็คือช่วยเหลืองานเราได้ทำงานออกมาได้ดีหรือเราเองอาจจะได้รับความรู้ใหม่ๆได้รับคำแนะนำใหม่ๆหรือคุณมีบุตรมีบริวารเป็นอภิชาตบุตรก็ได้เป็นลักษณะนั้นนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าจะเจอคู่ที่ดีเจอคู่ที่เข้ามาแล้วเกื้อกูลกันได้ นะคะเป็นคู่ที่แบบว่า โดดเด่นในสังคมนะเป็นจุดสนใจเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงรูปร่างหน้าตาดีหุ่นดีคือเจอคนหน้าตาดีแหละนะแล้วก็เป็นคู่ที่เหมาะสมเกิดความสมดุลขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสิ่งที่เราควรรู้ตอนนี้คืออะไรคือ1เราจะได้รับความรู้ใหม่ๆมีสัญญาณคู่แท้เกิดขึ้นกับเราคุณจะได้เจอคู่แท้จะได้เจอคู่จริงจะได้เจอคนที่เข้ามาแล้วจริงจังจริงใจกับคุณอาจจะได้รับส่วนแบ่งเงินปันผลคอมมิชชั่นส่วนที่เราควรได้รับอย่างเท่าเทียมกันหรือความสมัครสมาน <laughs> สมัครสมานสามัคคีเกิดขึ้นแม่จะรีบไปไหนใจเย็นได้เซ็นสัญญาได้ต่อสัญญานะคะทำงาน2งานก็ถือว่าลงตัวนะความรักนะทุกเพศทุกวัยแหละนะคะทุกเพศเลยต้องบอกว่าอย่างเงี้ยไม่ได้จำกัดเฉพาะเพศหญิงเพศชายนะจะแบบเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นมีอิสระในเรื่องของการคิดการได้แสดงความรู้สึกออกมาด้วยได้เป็นตัวของตัวเองต้องว่าอย่างนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะพลังงานดีมากนะ เราพิมพ์ 9898 รับพลังงานดีๆนะคะขอให้เพื่อนๆมีโชคลาภมีการเงินมีการทองมีสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะสำเร็จดังใจหมายทุกๆประการค่ะ